สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี เอ็ม นะครับผมกับฮีโร่ Defiler นั่นเองนะครับ เป็น Defiler เลนกลางนะฮะ ตัวนี้ผมแทบไม่ได้เล่นเลย แทบไม่แตะเลยครับ แต่รู้สึกว่าอยากจะเล่นนะ
แก้วอร์ดกันแก้วอร์ดกันมันไม่ให้เรา
ผมเอาใบเวลหนึ่งเลย
แต่คลิปคลิปไม่เกิด
เฮ้ยมันมันปักตรงไหนมันปักในนี้ปะ
เดี๋ยวนะแข้งโซแท็บ
แต่เออฝั่งนี้
ตรงนี้อะไรผมว่า
มามามาไม่ต้องหรอกมายืนเลย
ไรค่ะ
ช่างแม่ง
แจกจ่ายความเจ็บปวด
รอคลิปดันมาหน่อยก็ได้แล้วแบบเดี๋ยวผมแบบตันให้เสกให้ให้ดูด damage เยอะๆออกรองเท้ามาไล่ตามเลย ดูจะเพลินๆ
เกมนี้ผมจะเล่นผีกัดหัว
อย่าหวนนะ
เออไม่เอา
เอาบเอาบเอาบ
I am the harbinger of death.
เฮ้ย เอาตัวแล้วตัว
ให้กูสักตัวเถอะ
ไอ้สวย ไอ้ สักตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว
เยอะไปมึงอันนานแล้วมั้งงั้นอ่ะ
My success is unbarred.
ขอกินไม้เอ้ยขอเลือดไป
One step forward.
ผมว่าป้อมกลางเป็นของผมแน่นอนเกมนี้
เออเอามาดิ
ไม่ตายเหรอเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดกำลังมาเติม
กัดไม้กัดไม้
One step forward.
ให้คลิปถึงกับตรงนี้
รอก่อนรอเอาเลือดก่อนแป๊บนึง
My success is unbarred.
อ้อมไป
Do you see the ebb and
เฮ้ยพ่อแม่กาลีเราแบบดันป้อมยาวๆเลยนะเว้ยเอาก่อนนะ
รอบหน้าก็เดวอ่ะ skill เดียวก็พอละ
งั้นงั้นอ่ะงั้นงั้นอ่ะงั้นงั้นอ่ะ
แรงก็เกิน
Will spread throughout this world. Time, death, chaos!
สวย illusion ด้วย งานดีงานดี
I am the harbinger of death.
ป้อมมาละ
อันติ
Of course I will.
เอาป้อมดิ
พี่เหรอ
เดโวหายนะ
พี่ไม่ต้องอันติก็ได้มั้ง
ยืนนิ่งๆไปเลยเดี๋ยวผมมา
น่าจะแตกอะ กด illusion แบบ
มันเป็นอะไรกันวะ
skill หนึ่งดันดัน ได้แหละ
โบเข็ดเนาะ
Of course I will.
ใครมันผิวปากวะเนี่ย
I am the harbinger of death.
Do you see the ebb and flow of fate?
ตัน
โอ้กดก็ได้วะ
โอ้โห
มา
โอ้ยเยอะเกิน
วิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
My
ไม่ต้องตัน ผมให้ผมได้เดินสักนิดไหว
สักตัวสักตัว
ทีแรกผมว่าจะไม่กดอันตีแล้ว คลิปมันอยู่หลังสุดเลยก็เลยแบบ
ลองมันดู ตายเองนะ ว่าละมาตายเอง
กดแล้วกัน
เอามาคืนเขาเถอะไอ้เหี้ย
ผมทำรีมานาต่อนะ เดี๋ยวรอวิญญาณเข้าล่างเราก็ได้เลือดคืนมาแล้ว
One step forward.
ตอนนี้ไม่มีคาถาฟ้ามันจะยังแบบ ทำให้วิญญาณเข้าล่างไม่ได้นะครับต้องให้มันหมดเวลาเดี๋ยวจะมีคาถาฟ้ามันจะ กดใช้อันตีได้อีกรอบหนึ่งเลย
You cannot fathom the power of death. One step forward. My success
มาครับเราได้รองเท้าเลมานาแล้วจังหวะนี้
I am the harbinger of death.
ล่างเป็นไงบ้างวะล่าง
ศัตรูหายไป
มามามามีแค่ตัว
เอา
ศัตรู
แค่ตัวสอง
เอาเอา
หายไป
ตัวเท่านั้น
ใจเปล่า
ขาบ้านเลยไหม
Of course I will.
เนเซอร์รวยวะ
เขาคีบไปดีเขาคีบไปดี
ลุ้นล่างวะ ล่างไม่มีเซอร์นะเว้ย
One step forward.
แล้วมี
Do you see the ebb and flow of fate?
เอาป้อมได้เดี๋ยวผมไปแก๊งเล่นอื่นละ
My success is unbarred. One step forward. I am the harbinger of
ตันได้ไหมตันไปก่อนอ่ะตันสุ่ม
ไม่ถึงวะ
The ebb and
จังหวะมันเข้ามาตีคลิปไว้
กันไว้กันไว้
ไม่เอาไม่เอาเอาไป
เซอร์ไปล่างปอน
เอามามา
เอาป้อมมาเอาป้อมมาเอาป้อมมา
หกละ
My wrath will spread throughout
เออ
โอ้ไอ้แฮงใหม่
เพราะว่าสะพายไม่ทันหรอกไม่งั้นได้หนึ่ง
เป็นเหี้ยอะไรกับเลนบนเนี่ยไอ้สัส
Do you see the ebb and flow?
ฮ่าใบว่าให้โดนใบ
โอ้ ยหายเหมือนมันง่วง
You cannot fathom the power of death.
ไม่รู้ว่าเซอร์เซอร์มีโดดไปนะระวังนะไหมน่าจะมีแหละ
ปอปอไปช่วยล่างก่อน เดินมาหาพ่อ
มีมี
เอ้ยเอาเสื้อมันก็ได้มา
Of course I will.
I am the harbinger of death.
อ้า
Of course I will.
โดน
พี่ไม่มีวาร์ปว่ะ
มา
ผมว่าจะทำคาถาฟ้าเลยเว้ย
damage damage สามร้อยละ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เตรียมตัว
นี่บ้าหรือเปล่า
เด็กๆไปน้อง เด็กๆไปน้อง
หมดตี้หมดตี้หมดตี้
Do you see
หรือไม่ก็ไอคอนน่ะ
and flow of fate?
นี่บ้าหรือเปล่า
สามแล้วเหรอ
แม่
โอ้
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ย
คอล็อกเต็ดของจริง
มึงให้กูได้ตีมาหน่อยก็ไม่ได้นะมึงไอ้สัส
เออเดี๋ยวผมล้างแค้นได้เดี๋ยวผมล้างแค้นได้
ฟอสคิวฟอสคิวไม่ได้นายฟอสคิวไป
ไม่กล้านะ กล้ามา shutdown
Ebb and
แต่นี่ที่ผมเลี้ยงมา
ผมไม่ได้เล่นเป็นโกลมาเชอร์หรือว่านี่มันเลยวิ่งช้านะครับ
มีวัด
เฮ้ยมันมีวอร์ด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 
ปอนปอนปอนในป่าได้เนาะพี่มาพี่มา
Do you see the ebb and flow of fate?
แต่ว่าก็ระวังก็ดีเหมือนกัน เอาเด็กโวได้ปะ
I am the harbinger of death.
แข็งว่ะปอนปอนปอนแข็งแข็งแข็ง
Do you see the ebb and flow of fate? Of course I will.
ปอนปอนปอนเล่นเล่นเล่นพี่ใบพี่ใบพี่ใบพี่
My success is unbarred.
ป้อมกลางได้ปะวะผีแปดวิ
Will spread throughout this
ไม่น่าได้
ผีกัดป้อม
เดี๋ยวจะฮุกเดี๋ยวจะฮุก
วิ
เออเซอร์เซอร์เซอร์มันทำร้ายเพื่อนเราเว้ย
ว้าผีเข้าล่าง
Hey, stop touching that, you... You stand no chance
กระสุนไปดิ ว่า อะไรวะน่ะ
ดูเต็มที่ดูสี่
ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้อง
ดูแบบเต็มที่เลยเหรอเมื่อกี้ damage เท่าไหร่วะ
เออ สองร้อยกว่า
โอเคครับทุกคนผมได้ไอคอนละ
โอ้ยผมร้อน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 
อีกชิ้นผมจะทำเป็น Frostwolf ไป
ร้อนร้อนร้อน
ไอ้ฟอสฟิลฟอสฟิลไม่ไม่ใช่ Frostwolf Frostfield ทำโล่ slow หน่อย
เรียกขู่
Do you see
โอ้โหโหเนี่ยมันกลัวตัวสั่นหมดแล้ว
เดี๋ยวเหยียบก็ตายแล้วไอ้เหี้ยทีมมันอะตอนเนี้ย
ขิงอีกแล้ว
Success is unbarred.
เอาเล่นบนดีกว่าปะเล่นง่ายดีกว่ามันเข้ามาทางเดียว
Do you see the ebb and flow
ล่างก็เยอะ
My
มามาวับล่างวับล่างวับล่าง
unbarred? Do you see
บวกฮะบวกฮะ
and flow of fate?
โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวต้นลงว่ะ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ผีไล่กัดผีไล่กัด
Oh, hell no!
ผีไล่กัด ผีไล่กัด
ฆ่ามันฆ่ามันลูกพ่อ
ผีไล่กัด
ป้าหมอป้าหมอ ไม่เอาป้าหมอกับพี่
เหรอเออเออ
บ่ไหว
ผีไล่กัดยังไงล่ะ
ยอมได้เฮีย
easy เกิน
มันเอาเลยมันเหมือนมันจะโยนอ่ะต้น
ผมทาวาร์ปเลยครับเพิ่มความเร็ว ขอล็อกเต็ดแล้วก็ของเยอะแล้ว
โอ้ยสี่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 
skill หนึ่งเราแรงมากเลยนะสามร้อยกว่า
มาทั้งตำบลเพื่อเธอคนเดียว โอ้ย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
มาเถอะกูบ่
โอ้ไม่รู้จัก
โอ้
ตบกูยังลูกแม่ พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
กูมาทีเดียวไอคอนขึ้นแบบโอ้โห
มาเถอะไป กูไม่ลงแล้ว
นี่บ้าหรือเปล่า
เกินไป เอฟ ซี
ฮะ
support ตอนนี้มันเลี้ยงมาดีอ่ะ
ถาฟ้าแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าคาถาฟ้ามันช่วยลด cooldown ด้วยป่ะนะ
โอ้ยหกช่วย
skill สามผมแทบไม่ได้ใช้เลยว่ะ
อ๋อผมเดินผมเดินผมเดิน
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ผีกระตูด What
You stand no chance against a goddess. One step forward.
ว้ายผีเขาล่างพอดี
เละทุ่มเทไอ้เหี้ย
เอาคลิปเกิดมาบังพอดี <laughs> ดวงกูดีกว่าวันนี้
I am the harbinger of death.
พี่พกดวงมาวันนี้ดวงมาเต็มที่
เหมือนทีมันง่วงนอน
ทาฟ้าก่อนเถอะ
เอาล่ะครับตีไข่แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่
พ่อแม่จะตบให้คว่ำเลย ดูไหนวะ ปอนปอนได้ตัดหลุดล่างปะ
นี่ว่าแล้วมีวอร์ดหกมาอย่างนี้
หนึ่ง
เออไปตัดหน่อยไปไปตัดหน่อยไป
I am the harbinger of death.
เดี๋ยวพี่ไปฟาร์ม บนแป๊บ หาทางฟ้าก่อน
เดี๋ยวว่าจะบินเข้า
มันเยอะไปอ่ะ เยอะไปอ่ะผมวัน
มาเถอะมามามา
ใจเกเร
ใจเกเร
ตายเจอเขา
I am the harbinger of death. Of course I will. One step
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
Of course I will. I will not be stopped. Do you see the ebb and
เกินไป
เป็นนั้นบ้านเขาพี่
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก พูดกี่ครั้ง
นั่นบอกเขานั่นบอกเขา
ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
น้อง
We are just way better than you.
เชื่อผมไหมเกมเร็วแน่
เอาดูว่าบอดตัวเองไงสัส
My wrath will spread throughout this world.
Legion Tower just got wrecked.
I am the harbinger of death. Do you see the ebb and
ผมทำกิมมอแล้ว
fate?
ไม่เกมเร็วว่ะ พอได้เล่นอีกสักไฟอยู่
Do you see the ebb and flow of fate? My success is unbarred.
เอาเรื่องจะจัด
One step forward. I am the harbinger of death.
ไม่ยอมยิง
เขายิงไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ยอมยิงแต่แรกอันนี้เฟิร์สดาเมจดีๆ นั้นไม่โดน
ล่วงปะวะ
One step forward.
ไม่ล่วงเด้อ
ร่วง
ล่วงเหรอ
ไปทางนี้
Ebb and flow of fate.
โอ้
โอ้ยถ้าได้ตีสักทีนึงนะเลือดเต็ม
เนี่ยมันคนหรือขี้กัน
อะไรวะ
ไม่รู้พี่ดันบ้านแล้วไอ้น้อง
Do you see the ebb and flow of fate?
อย่าทำข้า
Here is the challenge.
เฮ้อกูตายก็ได้
ไม่ทัน
มามามาพี่มาแล้วจบได้จบได้ ช่วงหวะเมื่อกี้แบบ จ่ายโยนเต็มที่เลย
มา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 
คิดว่าจะตายเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำดีนะได้กดอันติเข้าล่างก่อน ด้านกลางปอน
ระวังเดโวลิง
เริ่มมันไส้เฮียเซอร์แล้ว
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
เป็นตันตัวเดียวแล้วสะเอะนะมึงอะ ไม่เห็นเลย
ผีเล็กกัดผีเล็กกัดผีเล็กกัด ดูเอฟเฟกต์นั่นสิ
Legion Barracks just got wrecked. Legion Barracks
มันมีดวงวิญญาณทั้งหมดกี่ดวงวะยี่สิบสองดวงเหรอ ของจริง อูดวงวิญญาณหนึ่งดวงมีผลกับมี damage ห้าสิบหน่วย แรง
Legion Tower just got wrecked.
ชุบก่อนชุบก่อนเฮ้ยช่ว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 ยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เกือบตายเกือบตายเกือบตาย
แข็ง
ดูด
โอ้ไม่รู้จัก
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลยสองถุง
ตบกูยังลูก
ไม่ตายฉันมีไอคอนฉันลืมไปว่าฉันออกไอคอนมา ฉันก็เลยไม่ตายยังไงล่ะ
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ไปยาวไป
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
คลิปมันเลือดเยอะขึ้นเหรอวะปกติ skill หนึ่งก็หายแล้วมั้งคลิปอาร์เชอร์เนี่ย
Legion Barracks just got wrecked.
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมดันบ้านผมไม่รู้ผมไม่รู้
I am the harbinger of death. One step forward.
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมดันบ้านนะ
My success is unbarred.
โอ้ ไม่จับกูโยนเขาบ่อน้ำเลยเหรอไอ้สัตว์
ต่อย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 
คือคือ
Just got wrecked.
มันไม่กลัวผีกันเหรอวะ
ยากเถื่อนเลยทีมเรา
โกงใครว่าตัวเฮี้ยนะไอสัตว์
วิ่งมาผมนะพี่กดผีเข้าร่างตัวเองเหรอ
เอา
พี่กดไม่ได้เมื่อกี้พี่กดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยก็สอบตาย
ใช่พี่อะกดไปใช่ไหม
ผมมาแล้วผมมา
มันหมด
ล่อมา
แล้ว
มันหมด พี่ใช้นานแล้ว
พี่เล่นล่อมา
ผีมันเข้าเองพี่ปล่อยเวลามันหมด ไม่ค่อยชินกับ skill สามเลยว่ะ skill สามแต่ก่อนมันเป็น passive
Legion Barracks just got wrecked. My success is unbarred.
จ้าเดจ้าเดจ้าเด
ศพแม่งอยู่เต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูโดน
ดูดมานะแฮกดูดมานะแฮกเออ
เออกูตาย กลายเป็นดวงวิญญาณ หนุนส่งกับบอไปแล้ว
เออเฮ้ย combo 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 เออเฮ้ย
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
โอเครอเกิดจนแบบ
ไหวเอ้ยได้ตีหน่อย
อ่าตีคลิปอีกแล้วเซอร์อีกแล้วเอเซอร์อีกแล้ว
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
ใช่สวยแก้แค้นพี่ด้วย พี่มาพี่มาพี่มา อย่าเพิ่งเปรี้ยวอย่าเพิ่งเปรี้ยวมาก ระเบิดศพ
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโด
ตุ้ม
โดนแดก
อนาคตดาวซัลโว
ไม่มีคนหยุด
โอ้โหไม่มี skill ช่วยว่ะ อีจ๋า
โดนไป
ช่วย
โอ้
เอาผีกัดผีกัดเป็นกายภาพเหรอวะ
ด้วย
กัดจักรยานได้กายภาพ
อ๋อไอ้เหี้ยทำอะไรแล้วเปาก็ไม่หมด
ไม่กดเสื้อเขียวแล้วรอดเลย
แตกอีก
ใช่พี่ผมมันกัดเป็นจักรยาน โหตีโคตรเบาเลยผมไม่มีอันติ
กูนะมึงอะฮะ
พี่ก็เกินไป
หมันไส้ ผัดกูเข้า ไม่สโมกอ่ะ
พี่เขาสมกให้พี่ช้าไปปะ
เออ
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
เนี่ยเอาไม่สมกช้ายังอะเพื่อน
กูกูดีนายใครวะ
Legion Tower just got wrecked. Legion Tower just got wrecked.
ว่าเกมนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับโอเคฮะหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเกมนี้
ผีแล้วผีผีผี
ขอบคุณมาก
ประหารแล้ว
บายจ้า